เห็นแล้วมันแจ้งขึ้นเริ่มเห็นล่ะ
อืม
โอ้ฮ่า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  พูดพูดพูด สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้อง เอฟ ซี ทุกท่านสุผู้สุคนนะครับสำหรับคลิปนี้เกษตรมีกินก็สิพาออกจากสวนจากวางจากข้าวก่อนนะครับแต่ก็ยินข่าวว่าเห็ดออกหน้านายพรานมันโทรมา เพิ่นบอกว่าเห็ดออกอยู่ภูภูหนองหินที่ผมขึ้นภูมื้อนี้ก็เป็นวันแรงงานวันที่หนึ่งพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผมก็เงิดคือกันเห็ดเผาะอิหยังคือออกแต่หัวปีแท้ผมก็บ่เชื่อปานใดก็เลยเดินทางมาสัมผัสด้วยตัวเองแบบฟ้าวๆบ่ได้เตรียมตัวบ่ได้เตรียมหยังเลยกันการถ่ายทำอาจจะบ่ค่อยพร้อมปานใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับก็เบิ่งบรรยากาศครับนี่ครับโอ้คนมากหน้าหลายตาคนแตกบึ้นบึ้นเขาได้ยินข่าวว่าเห็ดออกนะครับมาลุ้นกันครับว่าสิมีเห็ดให้ได้เก็บบ่
บ่ เราก็เดือนพฤษภา ดอกกระเจียว หลายเพิ่น แซ่บอยู่ได้ดอกกระเจียว ตะกี้ก็บ่กินกินเบิ่งโอ้มันแซ่บออกส้มๆนี่
น้อ เอา เอา
นี่ เจอแล้วโฮมนี่ล่ะโฮมนี่ล่ะ เดี๋ยว
เนี่ย เขี่ยถิ่มก็มี
มันมันแตกมันแตกฟูแล้ว
หึ
แตกฟูแตกแตกมันแตก
คือสร้างว่ามีเห็ดเดือนอัน วันแรงงานแท้เนาะบาด
นี่ขวดไหมล่ะ
คือสร้างมี เห็ดเนาะบาดนี้เนาะ มันดอกบ่ทันใหญ่เด้
ล่างใหญ่ตัวใหญ่นี่
อืม นี่ ดอกกำลังซ้ำ ซ้ำลูกอม
แม่น
ดอกกำลังซ้ำลูกซ้ำลูกอม อืมหอมหอม นี่กินหอมแล้ว ทีมงาน ผู้หยังนี่เพิ่นซ่า
ภูหนองหิน
ผู้หนองหิน ช่องเมฆเนาะ ผู้หนองหินตำบลช่องเมฆ เอา ยกแรกแหกหมาน เอ้ โอ้ วนอยู่หม่องเก่ายังได้เสย
เอามันมันมืดมันบ่ทันเห็นหุงไดแต่หู
นี่นี่โอ้นี่นี่แม่นอยู่บ่นี่
เออ
นี่นี่นี่
เออแม่น
แม่นมันแตกอยู่บ่แนวนี่
แม่นแม่นนั่นน่ะเห็ด
นี่ นี่นี่
มันมันอันนั้น
ถ้าเบิ่งเด้อ อุ้ยอีหลีตัวละนี่เห็นแล้วมันแจ้งขึ้นเริ่มเห็นล่ะ
อืม
โอ้ฮ่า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  ดอกน้อยก็มีดอกใหญ่ก็มี
อืม
กำลังอ่อนๆกำลังแสบๆเลยของแท้เออเห็นอยู่ อืม กำลังอ่อนๆกำลังแสบๆเลย พอเห็นล่ะก็อยากหาคือกัน
ห่วยไปหาทางทาง หลังน่ะซ่าเด้
มาบอนใหญ่เนาะ
เป็นเสือขึ้นมาบักหลายเลย
อืม ม่วนนี่แม่ฮะแม่มันดอก
อืมแม่หา
เขาหาหยังเขาขวดขวดเอาดอกเว้ยจังพอมันบ่ขวดมันสิไปพ้อ นั่นแม่นพ่อใหญ่ซ่า พอขวดได้จังพ้อ บ่ขวดบ่พ้อเอ้ย เออ สิบ่สิบ่กระจกบ่มาขวด ถากออกถากออกถากออก จบ ภารกิจบ่มีตัวบานจังบ่เห็น แน่นี่เด้นี่ เคลียร์
เคลียร์ไปซะนะเอ้ยจะเทคอยไปหาจะก็บ่เคลียร์
แม่นเคลียร์ได้จังพ้อ อีหลีเด้มันอยู่เลิกนั่นอยู่เลิกอีหลีพุ่นน่ะ อ้าว บ่เคลียร์บ่พ้อเด้ อยู่บักเลิกนึงแหม เดียวคือพ้อเคลียร์สองมือบ่พ้อพอดอก เห็นหมด ของแท้ ขาวๆน่ะอีหลีตัวละ โอ้ย ใส่ค้อนใหม่ มันมัน มันบ่มีเป็นก้อนกันมันอยู่หม้องละหน่วยสองหน่วย อืม น่ะ โอ้ยหน่วย หม้องไผซ่าหาหม้องมื้อวานอยู่ไสวะไปเคลียร์นำก้นเรา มันต้องเกิดอีกแหม โพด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 เนี่ยเป็นกอบเป็นกำ โพดโพด
คือบ่เห็นดอกลูก
ถ้าอยู่พุ่นเนาะเคลียร์เคลียร์อยู่ตั้งแต่อัน
วันบ่ถือมองมันบ่มีเว้ย
สองโมงเช้าจนว่าฮอดอัน หกโมงแลงพู้นแหล้วน่ะ อืมก็เริ่มผลงานก็ต้องเริ่มมีอันนี้แหละเขาเอิ้นเห็ดเผาะเคลียร์กันอย่างใหญ่ล่ะบัดเอออันน้อยๆเนี่ยเคลียร์ดีเว้ยนั่นน่ะนั่น
ซ้อน
เออ
ก่อนผมไปใหม่แล้ว
ดีเด้นั่นมันมันเคลียร์ลงดีเด้นั่นโอ้เฮาสิ modify ของเฮาใหม่บ่ได้นี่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 โอ้ยความแตกบักใหญ่น้อยซ้ำ
ดอก
ลูกฮ้อน
มันห่อนยังไง
แสดงว่าดินแกน
ใจขี้เกียจ
บ่ทันใหญ่
มันไงล่ะจ้า
ก็ลงไปหลีตัวมันเข้าไปดีในเหงาใหม่สวยมากนี่บ่ล่ะบ่มีบ่มีจอ
มาแล้วบ่
มาเคลียร์เลย
ว่าไปหาพระเจ้าหาไปแล้วว่าไปหาที่หลังได้บ่มี
ยังอยู่เลิกๆเพราะว่าฝนมันบ่ได้ตกเซาะขี้ดินออกฤดูกาลแรกเลยโอ้โหเบิ่งเบิ่งแม่นเบิดน่ะแตกๆเปิดๆแม่นเบิดทมไว้ทางไหนล่ะสามมื้อเป็นผุๆเลยอยู่นี่คันบ่มีคนมาเคลียร์มันออกทนแล้วมันโป่งแล้วก็คอยเด้อเบาๆเด้อแถว อยู่เลิกแฮะ วัดยังวะขาดเนาะ เบิ่งแล้วมันเป็นคือหม้อง ดินคืออยู่ภูใหญ่หม้องเขาเคลียร์กันคักคัก บ้า วัดยาวโพด อืม
แข็งแข็ง
หึ แล้วหมอนั่นบ่จัก สินค้าพญาซ่า โอ้โห เอเดถิ่มเลย หน่วยบักใหญ่บ่เลยเด้ โอ้โห บ่ได้คือหม้องว่าหันปานใด เป็นเงาเป็นเงาเป็นเงาเลยอื้อหืออื้อหือ ผู้ผู้ผู้เป็นเงาเป็นเงาขึ้นมาเลย บางนี่ก็มีดอก
อืม
แต่ คุยคุยอยู่นี่สิบ่มีบ่จักหมู่ พุ่นเด้พุ่น อื้อหือ เอาพออีกแล้วพออีกแล้วพออีกแล้ว โอ้โถแม่นลูกกอบ พุ่นน่ะ แม่นลูกกอบแม่นลูกกอบ อู้แม่นลูกกอบข่อยเหยียบจนว่าม่น
มุนเตเล่เลยเหยียบ
ข่อยเหยียบจนว่าม่นเลย
มันร้อน
แตกอยู่บ่
บ่
โอ้โหเหยียบจนว่าม่นเลย มันซุ่มโพดบ่วาง ซุ่มโพด อ่ะ น่าจะ เบิดครับ ปีนี้
แหละ
อ่ะ โอ้ยดอกมันดูกรอบก็สิดอกซ้ำนี่ละมั้งที่ ไม่ใหญ่อัน ที่เฮาเคลียร์มาอันบ่แตกแสดงว่ามันอัน บ่แตกแสดงว่ามันหน่วยบ่ทันใหญ่ เอ้าดอกกระเจียวก็เอาสู่ร่วมกันไปเลยมันก็บ่มาใส่ในถุง
เอ้าข้อยดึงเอาอยู่หันเมื่อกี้นี่
บ่ โอ้ยมันต้องหน่วยใหญ่ส่ำผีมันจั่ง แตก
อยู่เลิกได้เนี่ย
อืม หัวงัดหด ใหม่ขึ้นมา
แน่
โอ้ย หน่วยบักใหญ่พุ่นน่ะ มันมัน ออกอยู่หากตาย
โอ้ยมันติดเป็นเสือมันอยู่หมองนี้ซื่อ
ออกอยู่หากตาย โอ้ย
ใหญ่เอาอยู่เท่า
มีอยู่ดอกทางนั้นก็ได้ เพราะว่าคนคนบ่เข้ามาทางนี้
เจ้าของก็บ่พอ
พักเอาแรง พักเอาแรงสักพัก หลังจากพักเอาแห้งจะข้าวก็สิเริ่มเดินทางลงจากเขาลงจากภู เพื่อจะไปถึงหมู่บ้านตีนเขาก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆก็สิเกือบค่ำนะครับ เพื่อผมจะเดินทางถึงบ้านผมก็สิมืดพอดี ค่ำพอดีเลยครับเพื่อสิฮอดบ้านนี่ก็คือยอดในมื้อนี้ประมาณ อยู่ที่สองโลไปปลายๆเกือบสามโลนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ